เรามาดูนะครับกับ รถยนต์มาสด้า <coughs> กับอาการ ลองสตาร์ทเครื่องดูก่อนที่มันจะเปลี่ยนเนี่ยไปทำอะไรมา
ไม่ได้ทำอะไรพี่เมื่อวาน ตอน วันเสาร์อ่ะผมก็วิ่งปกติอยู่นะ
เรือวันเสาร์ก็วิ่งปกติอยู่
ฮะ ทีนี้
ไม่ก่อนที่มันจะเปลี่ยนเนี่ย เราขี่ไปความเร็วมันเร็วหรือว่ามันเป็นในรอบช้าหรืออะไร
ความเร็วมันเร็วป
อ๋อความเร็วมันเร็วปกติอยู่
กติอยู่ฮะแต่ว่า ก่อนเข้าโรงแรมตั้งแต่8 โมง นี่ทำไมมัน ควันมัน ดำเยอะอะไรเงี้ย
แสดงว่าก่อนที่มันจะเป็นเนี่ยเราขี่มาจอดไฟแดงหรือว่ามันเราเร่งไปอยู่มันก็เป็นเฉยๆเลย
ผมไปแวะที่ปั๊ม
อ๋อ
ผมก็ไป ผมก็ไปให้เขาเป่ากองให้
อืม
ฮะแค่นั้นเองฮะ เป่ากองเสร็จแล้วก็ มาเกือบไม่ถึงโรงแรมนี้
อืม
ผมว่าตอนแรกผมคิดว่าเขาเติมน้ำมันให้ผิดเขาบอก แต่ว่าผมก็ดูอยู่แล้วผมเติม B7 น้ำมันอาจจะไม่ดีด้วย
ครับ ไหนลองไปเร่ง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 ดูให้ดูหน่อย ควันมันเป็นแบบไหน เร่งเร่งเลย เร่งเร่งตรงนี้แหละ กับรถ Mazda BT Pro นะครับ โอเคอาการเร่งไม่ขึ้นแล้วนะครับโอเค
มันเร่งได้ไม่ถึง2,000นะพี่
มันเร่งไม่ขึ้นเลยละ มันเร่งไม่ขึ้นเลยละเร่งแค่ขึ้นเนิน
ครับ
หน้าบ้านก็ไม่ขึ้นแล้ว
น้ำมันไม่ผิดหรอเนาะเติมน้ำมันไม่ผิดเนาะ
ตรงนี้ไม่ทราบครับเราต้องทำการตรวจเช็คไปตามขั้นตอนก่อน
ครับ ดีนะเครื่องมืออย่างเงี้ย อ๋ออันนี้เมื่อกี้ใน YouTube ที่ผมเปิดดู
ไม่ครับอีกมันจะเป็นอีกตัวโปรแกรมหนึ่งคอมพิวเตอร์ครับ
ไม่ใช่ ครับผม
ตัวนั้นมัน เอาออกมาจะยุ่งยากหน่อย
ผมก็เปิดดูใน YouTube เห็นร้านพี่เลยล่ะผมเลยโทรหาพี่ ผมตอนแรกนึกว่าอยู่ในเมือง
ครับ
เพราะตั้ง10 กิโลผมมาไม่ไหวหรอกนะ เลยจ้างรถมาลากมา
ส่วนมากก็เป็นงั้นแล้วเวลามันรถมันมาไม่ได้หรืออะไรก็ต้องใช้รถสไลด์ครับ
ครับ
ก็ต่างจังหวัดต่างอำเภอก็สไลด์มา เราตอนนี้เราเข้าโปรแกรมดู
อ๋อมัน
มันก็จะบอกมันก็
วิทยาศาสตร์ดีนะ
จะบอกที่โปรแกรม
มันลิงก์กันเหรอพี่สองอย่างเนี่ย
มันกำลังโหลดอยู่ครับมันกำลังโหลดข้อมูลอยู่มันกำลังสื่อสารระบบมันสื่อสารหากันอยู่
อ๋อมันดีขนาดนี้นะ ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
นี่มันเข้ามาแล้ว มันทำการเชื่อมต่อเข้ากับรถยนต์แล้ว
เหรอ
ครับตอนนี้มันกำลังเชื่อมต่อเข้ากับรถยนต์แล้ว นี่มันก็จะเข้ามา
เออ
หน่วยควบคุม มันก็จะบอกว่าในรถเนี่ยมีระบบกล่องอิเล็กทรอนิกส์อะไรบ้าง PCM กล่อง ECU ของ TCM กล่อง ABS RCM IPC เนี่ยระบบ คือระบบรถคันนี้มันจะมีกล่องควบคุมกี่ตัว นี่
อ๋อทั้งหมดนี่มันอยู่ในรถคันนี้ใช่ไหม
กล่อง อยู่ในรถคันนี้ครับ ในรถคันนี้นี่กล่องควบคุมหลอดไฟก็มี กล่องควบคุมกระจกไฟฟ้าก็มี
อ๋อ
บางครั้งเวลาทำอะไรทุกอย่างมันต้องใช้โปรแกรมเข้าไปทำ
เบรกมีไหมพี่เบรก
มีครับก็ต้องเข้าไปทำการ reset นี่เบรก
อ๋อ
ABS เนี่ย
อ๋อ
เราก็เข้าไปนี่เราเข้าไปที่ เครื่องยนต์ เข้าไปที่เข้าเราเข้าไปอ่าน รหัสปัญหาที่มันเกิด ปัญหาที่มันเกิด
มันจะบอกมาเลยใช่ไหมพี่เนี่ย
ตกลง
มันรู้เลยใช่ไหมพี่ว่าเป็นอะไรใช่ไหมฮะ
รู้ครับ
เออ เครื่องคอมพิวเตอร์ทุกวันมันแน่นอนนะ อันนี้มันกำลังโหลดข้อมูลใช่ไหม
ครับ
ที่หมุนๆอยู่เงี้ย
มากำลังอ่านข้อมูลที่มันบันทึกไว้อยู่ในกล่องครับ
ครับผม พี่ดูในกล่องนี้รู้เลยมันเป็นอะไรใช่ไหม
ครับ
ไม่ต้องไปไล่หาเหมือนรถสมัยก่อนแล้วเนาะ
นี่เลย
ถ้าเติมน้ำมันผิดมันมาบอกไหมพี่
ไม่
ไม่บอกเนาะ
บอกครับมันต้องไปดู ที่ ปั๊มแรงดันของน้ำมันว่าน้ำมันมันเป็นน้ำมันดีเซลไหม
ฮะ
มันจะไม่บอกมันบอกแค่ อัตราการเร่งที่มันเร่งไม่ขึ้นเมื่อกี้มันเกิดจากความ ที่มันความสัมพันธ์มันพ่วงกันลักษณะไหน มันบอกการทำงานของเทอร์โบไม่มีการ
อ๋อ
boost
ฮะ
ไม่มีการ boost ของ turbocharger มันที่มันเร่งไม่ค่อยขึ้นนี่แหละ
อ๋อ
มันบอก ระบบ EGR ระบบ EGR ทำระบบ EGR สัญญาณต่ำ
อ่า
สัญญาณต่ำคือระบบ EGR อาจจะมีการค้างหรืออะไรก็แล้วแต่
มันไม่เปิดไม่ปิดอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ครับ
อ๋ออ๋อ
นี่ระบบ EGR ส่วนตัวนี้เป็นระบบหัวเผาเนี่ยมันเป็นรหัสปัญหาที่มาจากโรงงาน
ครับ
มันจะมีแทบทุกคันในรถฟอร์ด
อ่าอ่า
มันจะมีแทบทุกคัน มันเร่งบ่ได้ มันเร่งบ่ขึ้นเลยมันเป็นควันขาวๆเลยนี่ เร่งมันเร่งบ่ขึ้นเลย ลองเร่งด้วย มันเร่งบ่ได้แรงดันมันบ่ขึ้นดอก พอ
เจ้าไปซื้อผักอยู่
โน่ไปซื้อผักให้พ่อเหรอ
ขัวกินบ่เฮามื้อแลง
ข้านเฮ็ด
เฮ้ย
บอกมาพี่เฮ็ด
ฮะ
บอกมาพี่
เออสิเฮ็ดอยู่ เมาครับนะครับ เป็นโรคประจำตัวนะครับ ทำให้ มอเตอร์ EGR ติดขัดนะครับทำให้มอเตอร์ขาดนะครับเครื่องเร่งไม่ได้นะครับ ในรถยนต์ Ford 2.2 หรือว่า Mazda BT Pro นะครับ ตรงนี้นะครับเราจะต้องทำการกำจัดนะครับ ถึงระยะเวลาไม่เกิน 100,000 โลนะครับหรือ 90,000 โลพวกนี้ สามารถทำได้เลยทันทีนะครับ นี่เลยมอเตอร์ระบบ EGR ขาดนะครับ เขาเรียกว่ามอเตอร์ไอเสียนะครับนี่เลยนะครับ ขาดเมื่อขาดปุ๊บระบบไม่ทำงานนะครับ มอเตอร์ไม่สามารถส่งเข้าไปให้ระบบกล่อง ECU รับทราบได้นะครับ ไฟโชคเร่งไม่ได้นะครับ เร่งมีแต่ควันนะครับโอเคเร่งไม่ขึ้นเลย นะครับ
นะครับเรามาดูครับ ชุดท่อร่วม ID นะครับของ Ford ของ Mazda นะครับ BT 50 Pro นะครับ นี่ครับล้างเสร็จเรียบร้อยครับไม่มีคราบเขม่าอุดตันแล้วนะครับ ขาวจั๊วนะครับ ชุดลิ้นเร่งครับ ชุดท่อส่ง EGR นะครับขาวจั๊วเลยนะครับ ลิ้น ถ้อยดีนะครับ โอเคครับ
จอนนี่ที่เนี่ยหน้ามันๆแดงๆแดงๆมันบ่ หน้าตาพี่หน้าตามัน
เป็นไหว ไงก็แปลงเลย โอ้หลายอย่างโอ้หลายเล่าหลายอย่าง ดูตู้สองกอง ดูตู้สองกอง มาเป็นวงจรแล้วเขาเป็นนักเรียนอยู่ด้วย มาเบิ่ง ไล่วงจรของหมอเลยตัวนี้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  เราเรียนเขา วะเราก็บ่ได้เรียนเราก็ได้มีแค่นี้กัน
เป็นไงของเรา อาการควันขาว ไปชนใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมมาได้หมูมาดิ ได้เลยหมู น่าจะ
อยากกินแล้วว่ามันอยากกิน
น่าจะติดตัว
ไม่รู้ปะ
พอยังพอยัง
พอยังพอยัง น่าได้ถอดหลาย น่าใส่เราได้ถอดไม่ถอดหลายนี่ เอาแบบยัง ได้เหรอ มีความสะดวก
ใส่เลยใส่ ตัวไหน ใส่ตรงนั้นใส่โป๊ะเสร็จยังอะไรล่ะ ลองเร่งดูนะครับ ควันมีไหม โอเคไม่มีควันแล้ว ใช้ได้
นะครับเรามา reset EGR นะครับ หลังจากทำการ เปลี่ยน EGR ตัวใหม่เข้าไปนะครับ นี่ครับ reset EGR valve adaptation นะครับ กดโอเคครับ รอนะครับ โปรแกรมทำการโหลดนะครับ Turn off switch นะครับ off switch ครับ กดโอเคครับ on switch เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนการ reset EGR นะครับ
อ๋อ reset เรียบร้อย อืม ดีนะคอมพิวเตอร์ทุกวันนี้
รีเซ็ตคือ ตั้งค่าระบบการทำงานใหม่
ทุกอย่างในรถใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อืม
โดยเราใช้โปรแกรมเฉพาะของมัน
อืมอืมครับ
โปรแกรมเฉพาะของมันมันจะมีทุกอย่าง
ครับ
ทำการโปรแกรมทุกอย่าง
อืม
พวกนี้มันถึงต้องใช้โปรแกรมเฉพาะของมัน
ฮะ อ๋อ เพราะรถ
ถ้าไม่ใช่โปรแกรมของมันนี่มันก็จะเข้าไม่ค่อยได้
ครับ
มันจะเข้าไปเจาะพวกนี้ไม่ได้
อ๋อฮะ
ประมาณนั้น สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนๆนะครับแฟนๆ FC ทุกๆท่านทุกๆคนกันเลยทีเดียวนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับในรถ Mazda BT Pro นะครับ รถเร่งไม่ได้นะครับรถเร่งไม่ได้รถมีอาการควัน ขาวๆออกทุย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 ด้านหลังเลยนะครับเร่งฟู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 นะครับเร่งไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเรามาลองในภาคสนามนะครับ รถคันนี้ใช้งานอยู่ที่ตัวเลขไมล์กิโลที่ประมาณ 200,000 กว่าๆนะครับ 200,000 กว่าๆนะครับ เป็นน่าจะเป็นโรคฮิตติดอันดับนะครับเป็นโรคประจำตัวนะครับ สำหรับท่านไหนที่ ใช้นะครับท่านไหนที่ใช้รถประเภทนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถ Ford 2.2 นะครับ BT Pro Mazda BT Pro ต้องดูไว้นะครับ เกิดจากสาเหตุอันใดนะครับ
ตอนนี้เราดำเนินการเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามาลองในภาคสนามเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะครับ ดูรอบกันเลยนะครับ คันเร่งมาไวเลยทีเดียวนะครับคันเร่งมาเลยทันทีนะครับ เรากดคันเร่งขึ้นไปเลยนะครับ คันเร่งมาแล้วนะครับ ท่านไหนมีปัญหาปรึกษาเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็แล้วแต่นะครับปรึกษาเราได้นะครับ รถคันนี้ท่านเจ้าของรถ เข้าถูกที่แล้วนะครับ บอกได้เลยว่าท่านเจ้าของรถเข้าถูกที่แล้วนะครับก่อนหน้านี้ท่านเจ้าของรถบอกไป ถามที่ ร้านไหนมาไม่ทราบนะครับ บอกเครื่องพังนะครับ บอกเครื่องพังรถเร่งไม่ได้รถเร่งไม่ขึ้นนะครับรถคันนี้ ขึ้นยานอวกาศมานะครับเนื่องจากรถไม่สามารถที่จะเร่งได้นะครับ โอเคนะครับ ท่านไหนมีปัญหาปรึกษาเราได้นะครับ ที่ร้านอู่ปอเจริญยนต์สาขา2นะครับ 088-035-0614 นะครับ ร้านอู่ปอเจริญยนต์1นะครับ 0956452795 นะครับ 0844036814 นะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทุกเวลาเรายินดีทุกเสียงทุกสายนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ